สวัสดีครับ บล็อก feelthai.blogspot.com ครับ กับผมมานพิน คลิปนี้จะเป็นคลิปน้ำตกช้างนะครับ ด้านบน
นี่คือน้ำตกช้างที่ว่าป่ะ
น้ำตกช้าง ครับน้ำตกช้างนะครับ หรือว่าทักวอย ข้างล่างนี้ลงไปได้นะครับที่ เห็นมีโจทย์ เฮ้ยบาย
ครับที่กำลังลงไปก็คือ บอยกับจอยจากเว็บสะดุดตา .com นะครับที่ร่วมทริปมาด้วยกัน ตอนนี้กำลังหาทางลงไปด้านล่างนะครับ ด้านล่างสวยมากนะครับ แต่ว่าเวลาลงเนี่ยจะต้องดู ทางที่จะลงให้ดีนะครับ แนะนำว่าให้ใช้รองเท้ากีฬาไปนะครับ ใส่รองเท้าที่กันลื่น เพราะว่าที่นี่ละอองน้ำ เยอะมากแล้วก็เส้นทางจะมีตะไคร่น้ำจับนะครับ อันนี้ผมเก็บภาพจากด้านบน ครับ ตรงนี้เนี่ยกลับมาด้านบนอีกครั้งจะได้ยินเสียงน้ำตกดังมากๆนะครับ แล้วก็จะเป็นฝอยลงไปข้างล่างครับ ยิ่งใหญ่มากครับน้ำตก